ไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลนะคะ ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรนะคะ ผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ สิบสาม ค่ะ และโครงการพิเศษ โรงพยาบาลชัยภูมิรุ่นที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่หอประชุมแคแสดอาคารขวัญแก้วมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐวัฒน์วงษ์ชวลิตกุลนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลค่ะ ได้เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ สิบสาม และโครงการพิเศษ โรงพยาบาลชัยภูมิรุ่นที่ หนึ่ง พร้อมด้วยคณาจารย์ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน เก้าสิบสาม คนเข้าร่วมในพิธี โดยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐวัฒน์วงษ์ชวลิตกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลได้เปิดเผยว่าการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรนี้นับว่าเป็นพิธีสำคัญที่แสดงถึงการยอมรับในความรู้ความสามารถของผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล หลังจากได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติการดูแลผู้ป่วยจนมีความพร้อมในการนำความรู้ไปปฏิบัติในบทบาทผู้ช่วยพยาบาลนะคะ นอกจากนี้การจัดพิธีก็ยังเป็นการสร้างเสริมให้ผู้สำเร็จการอบรมได้ตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองต่อวิชาชีพ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านที่สำเร็จการศึกษา ความสำเร็จในวันนี้เป็นหลักฐานที่แสดงถึงความมีวินัย ความรับผิดชอบและความพยายามที่ทุกท่านได้ตระหนักนะคะ ได้กระทำตลอดระยะเวลาของการศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนนั้นเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดของบุคคล หากทุกคนมีความรู้นะคะ ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ก็ย่อมจะสามารถพิจารณาตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ อย่างประโยชน์ต่อตนเองผู้บริการและสังคมส่วนรวมได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้อบรมผู้ช่วยพยาบาลโครงการพิเศษ โรงพยาบาลชัยภูมิรุ่นหนึ่งนะคะ โดยนางชุราพรโชคเหมาะตัวแทนนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลโครงการพิเศษโรงพยาบาลชัยภูมิรุ่นที่หนึ่งได้เปิดเผยว่า ได้รับโอกาสสำคัญในการลงสมัครเข้าอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลโครงการพิเศษโรงพยาบาลชัยภูมิรุ่นที่หนึ่งซึ่งก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ได้อบรมก็ได้รับความรู้ประสบการณ์และการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในชีวิตเพราะว่าวันนี้จะมีไม่ได้เลยถ้าหากไม่ได้รับโอกาสและได้รับการสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลและผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์บำรุงถิ่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเปิดโอกาสให้ได้เพิ่มทุนความรู้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นงานพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ช่วยพยาบาลของมหาวิทยาลัยวชิรกุลนะครับเป็นผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ สิบสาม ของมหาวิทยาลัยวชิรกุลแล้วก็เป็นโครงการพิเศษร่วมกับโรงพยาบาลชัยภูมิรุ่นที่หนึ่งครับ ก็งานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของผู้เข้ารับการอบรม ผู้ช่วยพยาบาลนะครับก็เป็นวันที่ทุกคน เรียนมาครบหนึ่งปีก็ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับเราต้องเรียนว่ามหาวิทยาลัยวชิรกุลนะครับก็เปิดรับหรือขยายการโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้ที่สนใจนะครับที่จะมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยก็ยังเปิดรับสมัครอยู่ในรุ่นที่ สิบสี่ นะครับจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับเรารับได้ประมาณ หนึ่งร้อย คนนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นทั้งโครงการปกติก็ที่เรียนที่มหาวิทยาลัยวชิรกุลนะครับแล้วก็โครงการร่วมกับโรงพยาบาลชัยภูมินะครับก็ยังเปิดรับสมัครอยู่จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับขอขอฝากหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยนะครับก็เป็นรุ่นที่ สิบสี่ แล้วที่มหาวิทยาลัยวชิรกุลเปิดก็ยัง ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่นในเรื่องของคุณภาพการจัดการศึกษานะครับที่เต็มเปี่ยมแล้วก็ต้องการที่จะขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้สนใจและก็ผู้ที่ต้องการจะประกอบอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลครับผม
ค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองอดทนมาถึงจนวันที่เรียนจบได้ค่ะหนึ่งปีอ่าอาชีพผู้ช่วยพยาบาลนะคะก็คืออ่าเป็นอาจจะเป็นส่วนสำคัญหลักๆเลยแหละค่ะอยู่ในโรงพยาบาลค่ะก็ส่วนมากอ่าอาชีพที่คลุกคลีกับคนไข้อะค่ะจะเป็นแบบอาชีพของพวกหนูเลยผู้ช่วยพยาบาลส่วนมากพวกหนูจะต้องคลุกคลีกับคนไข้ สิ่งที่ประทับใจที่เรียนที่มวงนะคะก็คือที่นี่อาจารย์อ่ามีความเป็นมืออาชีพค่ะแล้วก็อาจารย์ใจดีอาจารย์สามารถให้นักศึกษาปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนเวลาอาจารย์สอนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรา ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถยกมือถามได้นะเวลานั้นได้เลยค่ะค่ะสำหรับน้องๆพี่ๆที่สนใจมาเรียนที่นี่นะคะยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ทางนี้นะคะ การจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรนี้ก็เป็นพิธีสำคัญที่แสดงถึงการยอมรับในความรู้ความสามารถของผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล หลังจากได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติการดูแลผู้ป่วย และมีความพร้อมในการนำความรู้ไปปฏิบัติกับผู้รับบริการบนหอผู้ป่วยสถานประกอบการและในชุมชน นอกจากนี้ก็ยังเป็นการสร้างเสริมให้ผู้สำเร็จการศึกษา ได้ตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบและเกิดความภาคภูมิใจ เพื่อแสดงความชื่นชมยินดีนะคะ แก่ผู้สำเร็จการศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ต่อไปค่ะ